เพจผู้แปลลองหัดแปลดู ผมจะทิ้งลิงก์เพจผู้แปลไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ แกแข็งแกร่งก็จริง แต่เมื่อลงน้ำมันคือบ้านของฉัน เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมสาหร่ายถึงยังไม่ออกมา ซวนหัว เธอจะทำอะไร วิญญาณของหลินเฟิงไม่ได้ใช้ทักษะ และนายพลหัวขาดก็ชะลอความเร็วลงเช่นกัน เป็นไปได้ไหมว่าเธอต้องการให้นายพลลดการป้องกันลงโดยการใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อ แล้วค่อยใช้สาหร่ายวิญญาณเพื่อจับเขา นายพลหัวขาดมีสัญญาแต่งงานกับเธอ ดังนั้นโดยปกติเขาจะไม่ฆ่าเธอ ดังนั้นถึงเวลาแล้ว ดี ถ้าม้าผีวิ่งสุดกำลังมันอาจจับไม่อยู่ กำลังไปได้ดี เขาถูกซวนหัวหลอกล่อพอดี แน่นอนว่าวิญญาณบนบกเมื่อลงไปในน้ำพลังต่อสู้จะลดลงอย่างน้อยหนึ่งระดับ สาหร่ายวิญญาณใช้ได้ดีมากในเวลาแบบนี้ หลินเฟิง วิญญาณที่เหลือกำลังไปช่วยนายพลหัวขาด ปกป้องทะเลสาบและอย่าให้พวกมันเข้ามา ไป เซียวหัว ส่งเราไปที่นั่นด้วย เซียวหัว วิญญาณระดับเอส วิญญาณที่ทำให้พืชเติบโตน่าสนใจจริงๆ ส่วนวิธีการตั้งชื่อให้วิญญาณของประธานเหยียนค่อนข้างตรงไปตรงมา ระวัง วิญญาณแปดแขน นั่นมันระดับ เอ ชนะการต่อสู้ วิญญาณของคุณได้สังหารวิญญาณระดับ เอ ค่าประสบการณ์บวก สองพัน ถงถงได้รับความสามารถพิเศษ ฟื้นฟูความเสียหาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวินาที นี่แค่ไม่กี่วัน เธอมาถึงระดับ เอ แล้วหรอ ชนะการต่อสู้ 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 ไม่เลว ยิ่งค่าประสบการณ์มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีมากเท่านั้น วิญญาณสองตัวของหลินเฟิงนั้นแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ ความแข็งแกร่งของพวกเขาเกินระดับของตัวเองด้วยซ้ำ ถ้าศึกนี้ชนะ เขาจะโด่งดังไปทั่วตะวันออก เหยียนเหยียนมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขา บางทีเธออาจจะ ลูกน้องของคุณตายหมดแล้ว ยังไม่คิดจะลงจากหลังม้าอีกหรือไง ถงถง บังคับให้เขาลงจากม้าให้ได้ ดีมาก การมองเห็นของเขาถูกรบกวน ซวนหัวใช้สาหร่ายวิญญาณ ตอนนี้แหละ ถงถง เขาสะท้อนมันได้งั้นหรอ นายพลหัวขาดก็ไม่ได้รับบาดเจ็บ มีบางอย่างผิดปกติกับเกาะ มันสามารถสร้างความเสียหายได้ การป้องกันสูงจริงๆ เราจะโจมตีมันได้ยังไง ถงถง ระวัง ถงถงเข้าสู่สถานะกลายพันธุ์และพลังการต่อสู้เพิ่มขึ้น แต่ยังไม่สามารถทำอะไรได้ โซนหัว ใช้เพลิงวิญญาณ ทั้งเกี้ยววิญญาณและหนังสือแต่งงานต่างก็มีจุดอ่อนนี้ดังนั้นลองดูซิ มันได้ผล ในที่สุดก็จบสักที ไม่ เขายังไม่ตาย และระบบก็ยังไม่แจ้งเตือน เขาแค่แกล้งตาย ถงถง ขอบคุณมาก ชนะการต่อสู้ ค่าประสบการณ์วิญญาณทั้งหมดบวก สี่พัน ความสัมพันธ์บวก ห้า ภารกิจเสร็จสิ้น ค่าประสบการณ์ซวนหัวบวก หนึ่งพัน ความสัมพันธ์บวก สิบ คุณได้รับดาบวิญญาณ ดาบวิญญาณ ความเสียหายที่สร้างอยู่ได้นาน สร้างความเสียหายกับวิญญาณเป็นสองเท่า คุณได้รับชุดเกราะวิญญาณ ชุดเกราะวิญญาณ การป้องกันชั้นสูง สะท้อนการโจมตีกายภาพ คุณได้รับเสื้อคลุมวิญญาณ เสื้อคลุมวิญญาณ ปราบวิญญาณที่ใกล้ตายและนำมาเป็นของคุณ คุณได้รับวิญญาณรับใช้ ม้าวิญญาณ ม้าวิญญาณ ความเร็วเคลื่อนที่สูง ไม่สนใจความอ่อนล้า ไม่สนใจรูปแบบอาณาเขตวิญญาณ ไม่สนใจการป้องกันของอาณาเขตวิญญาณ ดาบวิญญาณ ชุดเกราะวิญญาณ เสื้อคลุมวิญญาณ ม้าวิญญาณ มีแต่ของระดับสูง นี่มันสมบัติชัดๆ พ่อคะ ไม่มีการเคลื่อนไหวที่นั่นมานานแล้ว ทำไมพ่อไม่ไปช่วยหลินเฟิงล่ะ เอ่อ ไม่ได้บอกว่าชีวิตสำคัญที่สุดหรือไง ลูกสาวฉันเปลี่ยนไป อาณาเขตวิญญาณหายไปแล้ว พวกเขาประสบความสำเร็จหรือไม่ นั่น ทางนั้น นายพลหัวขาด ไม่ เขาคือหลินเฟิง